พูดถึงที่เที่ยวธรรมชาติที่มีทั้งป่าเขียวๆ น้ำใสไหลเย็น และเสียงน้ำตกที่ฟังแล้วสบายใจ หลายคนอาจจะคิดว่าต้องไปไกลถึงภาคเหนือเลยเหรอ แต่จริงๆ แล้วมีที่แบบนี้ ใกล้ๆ กรุงเทพนี่แหละ เป็นที่ที่ธรรมชาติยังสมบูรณ์สุดๆ มีน้ำตกสวยๆ ถึง 7 ชั้นให้เดินลุย ที่นี่คือ น้ำตกเขาชะเมาในจังหวัดระยอง วันนี้เราสองคนจะพาทุกคนไปสัมผัสความชิลและความสดชื่นของที่นี่กัน รับรองเลยว่าคุ้มทุกก้าวที่เดินตามมา ใครชอบลุยธรรมชาติ แนะนำให้มาลองนะ แต่ต้องเตรียมรองเท้าดีๆ กับขวดน้ำไว้ด้วยล่ะ เพราะเดินยาวอยู่เหมือนกัน
เจ้าหน้าที่บอกว่าอะไรนะ หินก้อนนี้
เห็นก้อนนี้ห้ามยกเล่น
เออ ลองมาดูเองเถอะ เดี๋ยวจะหาว่าโม้